เปิด ตัวเบอร์2อันนี้ครับปั๊มน้ำตัวนี้มันเสียงดังไม่ค่อยเพราะครับเหมือนไม่มีมันดูดน้ำไม่ได้ น้ำในถังเนี่ย ดูแล้วมันน้ำมันเต็มนะครับแต่ว่าปั๊มทำงานมันไม่ดูดน้ำเนี่ย ฟังเสียงนี่คือเสียงไม่ดูดน้ำครับเราฟังก็รู้แล้ว ลองปิดวาล์วดู มันก็ไม่ตัด เดี๋ยวจะลอง ถอดเช็ควาล์ว ดูสปริงมันมีไหม สปริงจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ ถ้ามันแข็งเกินไปมันก็จะดูดน้ำไม่ขึ้นเพราะว่ามันจะดันลิ้นเช็ควาล์วไว้มันจะเช็ควาล์วจะไม่เปิด ผมจะลองถอดน็อต3ตัวนี้ดูนะนี่ ปิด ปิดวาล์วปิดได้ป่ะ ถ้าปิดไม่ได้ก็ปิด3ตัวเลยถ้าวาล์วน้ำแข็งอ่ะ ลองปิดดูดิ
โหแต่มันมีน้ำหยด
นั่นดูเลยแสดงวาล์วเสียแล้ว
น้ำยาเลยนะ
ปิด 3ตัวเนี้ย มีอากาศด้วยไหม เสียงลม ลองถอด สปริงออกดูก่อน เปิดน้ำเลย เปิดเบอร์2เลย ไม่ได้ ต้องถอดสปริงตัวนี้ออกครับลุงอยู่ไหม
ลุงจะตัดหญ้าอยู่
ผมจะมาให้แกฟังเวลามีปัญหาจะได้ไม่ต้อง ตามผมอีกจะได้ทำเองเป็น เนี่ยสปริงมันอยู่นี่นะ มันตัวนี้ไม่รู้ใครถอดออกเนี่ยมันอยู่เนี่ยมีคนถอดออกแล้ว เหมือนกับว่า สปริงตัวนี้มันแข็ง มันไปกดวาล์วตัวนี้ทำให้น้ำมันผ่านจากถังเข้าหาปั๊มไม่ได้ เราต้องถอดนี้ออก มันก็จะดูดปกติเนี่ยทำงานปกติได้เนี่ยลองเปิดวาล์ว แล้วก็ปิดวาล์วปิดวาล์วก็จะตัด เพียงแต่เวลามันตัดมันจะมีเสียงหน่อยหนึ่งอย่างกระแทกปึ้งอย่างเงี้ยเพราะมันมีตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรมันมีตัวนี้อยู่เนี่ย ตัวนี้ก็มีคุณสมบัติทำงานเหมือนกันกับตัวนี้การกระแทกกันนั้นย้อน ครับเพียงแต่ถอดตัวนี้ออก ให้มันดูดคล่องขึ้นและง่ายขึ้น แต่เวลาตัดจะเสียงดังนิดนึง แบบเมื่อกี้ก็ใช้ได้ปกติครับ เนี่ยมีเสียงดังเนี้ยแค่นี้เอง อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ครับสปริงของไว้ตรงนี้นะ
ครับครับครับ ตอนนี้ใช้ได้ตามปกติแล้วฮะ
เนี่ย ปกติครับ
ครับ
เปิดได้เลยใช้ได้เลย
เป็นแค่ที่สปริงเฉย
ครับ สปริงมันแข็งแล้วก็มันทำให้น้ำมันผ่านไม่ได้ แต่ปกติสปริงตัวนี้มันถ้ามันมีไว้ตัวกับมันอ่ะมันจะดีที่สุดเพราะว่า มันจะตัดจะนิ่ม แต่ทีเนี้ยน้ำเราแรงจากถังเราเข้าไปหาปั๊มอ่ะมันแรงส่งไม่พอที่จะดันลิ้นวาล์วลิ้นสปริงตัวนี้เปิดได้ เราต้องถอดออก